กดเข้าไปเลยครับ ได้มา0โอ้ตึ๊ดเฮ้ยได้มา 0.25 นะครับทุกคน โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจที่จะหารายได้เสริมผ่านโลกอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วก็ตามนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็มีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นของต่างประเทศนะทุกคนเป็นแพลตฟอร์มของต่างประเทศซึ่งเมนูเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างเลยไม่มีแปลเป็นภาษาไทยแต่ถ้าใครใช้โทรศัพท์ที่มันสามารถแปลไทยได้ก็สามารถแปลเป็นไทยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบางคนอาจจะ ใช้มือถือที่มันแปลภาษาไม่ได้นะครับผมก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับวันนี้ก็คือจะมาหารายได้เสริมแบบฟรีๆนะครับซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับผมจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับขาวสะอาด ไม่มีแพ็กเกจการลงทุนนะครับก็คือ ปลอดภัย 100% ซึ่งการถอนเงินขั้นต่ำของเจ้าตัวนี้ก็คือ$5 นะครับ ก็คือ มาดูวิธีสมัครกันเลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในข้างในคลิปแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพกันเนาะหลังจากที่เรากดลิงก์ใต้วิดีโอหรือลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับผมก็ให้เราเลื่อนลงมาครับนิดนึงมันจะขึ้นคำว่า create free account เห็นไหมครับทุกคน ถ้าเราสมัครวันนี้เราจะได้รับ50เหรียญ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกรอกก่อนนะครับ create free account ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บนะครับทุกคนมันก็จะขึ้นประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับทุกคนพอขึ้นมาประมาณนี้เสร็จแล้วช่องแรกเนี่ย นะครับให้เรากรอกเป็นชื่อ username ของเราก็คือชื่อเอาไว้เข้าสู่ระบบนั่นเอง โอเคเดี๋ยวผมจะลองตั้งนะผมจะตั้งเป็น upline เต้นะครับแบบนี้คือต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับทุกคน up linetae.com ได้ไหม น่าจะได้เนาะทีนี้อีเมลของเราก็ให้เรากรอกอีเมลที่เราใช้งานได้เท่านั้นนะครับย้ำว่าเป็นอีเมลที่เราสามารถใช้งานได้เท่านั้นนะครับผมจะกรอกอีเมลก่อนนะครับ Upline เต้โอเค แล้วให้เราตั้งรหัสผ่านตรงนี้นะครับผมเป็นอะไรก็ได้ ขอให้เราจำได้นะครับ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะตรงนี้นะ ผมจะกรอกแล้วนะครับ ขั้นต่ำในการกรอกรหัส เข้าสู่ระบบตรงนี้จะเป็น 6 ตัวนะครับ แล้วก็ ให้เรานะครับ เช็ค referral code ตรงนี้ถ้าใครไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอ แต่ถ้าใครมีแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะครับ แล้วให้เรามากดคำว่าฉันเป็นมนุษย์ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะให้เราเลือกนะครับ รูปที่มันบอกว่าอ่ะ ยกตัวอย่างกรุณาคลิกภาพที่มีรถบรรทุกเราก็ คลิกรถบรรทุกโอเค พอคลิกเสร็จแล้วให้เรากดตรวจสอบครับ บางครั้งมันอาจจะให้เราติ๊กเลือกในส่วนของจักรยานเรือทะเล เอ้ย เครื่องบินทะเลอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ให้เรากดคำว่า create account ได้เลยตรงนี้นะครับปึ๊บ ได้ไหม อ๋อ username นะครับ เป็น dot ไม่ได้นะครับ ทุกคน เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรอกใหม่นะครับ เป็น upline tae นะครับ channel แบบนี้ โอเค ทีนี้ผมจะทำการกรอกรหัสผ่านใหม่นะครับ แล้วให้เรานะครับ ยืนยันตัวตนใหม่นะครับ กดจักรยานหายไหมครับทุกคนจักรยานนะครับ จักรยาน อันนี้รถมอเตอร์ไซค์นะไม่ใช่จักรยานกดตกลง แล้วให้เรากดคำว่า create account นี่นะครับ ทีนี้ให้เรานะครับ เข้าไปนะครับเช็คอีเมลแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องเข้าไปเช็คอีเมลด้วยนะครับผมโอเคทุกคนทุกคนนี่นะครับ เห็นไหมครับทุกคนมันขึ้นว่า verify นะครับ helidrop นะครับ hello นะครับไม่ใช่ hello <laughs> verify helidrop นะครับโอเค ก็ให้เรากดคำว่า verify email ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะบอกว่า verify email นะครับ has been verify เสร็จ ตอนนี้ก็กดคำว่า return ครับกด return เสร็จปุ๊บ มันจะเด้งให้เรามันจะขึ้นว่า let's go นะครับ ก็คือเราได้รับนะครับ50 เหรียญแล้วนะครับ50 เหรียญตรงนี้กดเข้าไป โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้ก่อน เมนูที่มันอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาในมือถือนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ทุกคนนะครับ เกมนี้ไม่ใช่เกมนี้ เว็บนี้นะครับ สามารถสร้างรายได้ตรงไหนมาดูกันครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ นี่นะครับ สังเกตตรงนี้ครับ50 coin ตรงนี้ใครสมัครมา ครั้งแรกเนี่ยจะได้รับ50 coin ตรงนี้เดี๋ยวผมลองกดดูให้ดูทุกท่านนะครับ ให้ทุกท่านดูก่อนนะครับเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกแล้วตอนนี้ง่วงนอนมาก โอเค ให้เรากดนี่นะครับ มันก็จะบอกเห็นไหมครับทุกคน เรากดเปิดกล่องนะได้มา 0.16 ดอลลาร์แล้วกดคำว่า collect เลยครับ นะครับยอดมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับยอดตรงเหรียญมันจะลดลงแล้วครับกด1ครั้งนะครับเหรียญมันจะหายไป1ครั้ง3 XP ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะอันนี้ได้มา3 XRP นะครับ แล้วก็กดจนหมดครับนี่กดจนหมดครับ อันนี้เราได้ ticket ticket มา1ครั้งนะครับไม่เป็นไรกดกลับครับกด let's go ต่อ เอาอีกอย่างวะ เอาใหม่นะครับทุกคน กด refresh ตรงนี้เราจะกดกล่องนะครับกดไปเรื่อยๆครับบางกล่องมันอาจจะไม่มีอะไรเลยนี่บางกล่องมันอาจจะได้ตรงนี้ครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหม24 0.24 เห็นไหมครับทุกคนกด collect นะครับแล้วก็ให้เรากดเลือกอีกทีนึงนะครับฟึบกด collect แล้วกดเลือกจนหมดเลยนะครับทุกคนเลือกจนหมดเลยกดจนหมดเลยครับ นี่นะครับกดเลยครับตึ๊ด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  เดี๋ยวผมจะทำการรีนี่เห็นไหมครับได้มาอีก 0.1 ดอลลาร์ตึ๊ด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  ตึ๊ด กดเข้าไปเรื่อยๆครับกดเข้าไปเรื่อยๆครับcollect ครับตึ๊ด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  ไม่มีอะไรเลยครับ50กล่องนะครับเราจะได้เท่าไหร่นะครับ50กล่องเราได้กี่บาทนะครับตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ ได้มา0โอ้ตึ๊ดเฮ้ยได้มา 0.25 นะครับทุกคน ผมแคปหน้าจอไว้ก่อนดีกว่าวะ เผื่อไว้ทำรีวิวนะครับ ประมาณนี้ปึ๊บเฮ้ยไม่เอากด save ดิ save นะครับ ชึบ กดกล่องเลยครับกดกล่องเฮลิคอปเตอร์ของเราครับตึ๊ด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  กด collect ครับ ได้มาอีก 0.2 นะครับตึ๊ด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  กดไปเรื่อยๆครับกดจนกล่องมันหมดนะครับทุกคน ตอนนี้เรามีกล่อง50กล่องนะสายฟรีนะครับสายฟรี ก็คือ กดจนมัน หมดตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนนี้เมื่อกี้ได้ตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ กดจนหมดครับทุกคน ไม่ได้นะครับ refresh หน่อย refresh หน่อยเผื่อมันหลงลืมอยู่นะครับ กดคำว่า ได้ ticket มาแล้วนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกดปุ๊บ กดไปเรื่อยๆครับปุ๊บนี่กดไปเรื่อยๆครับ มีอะไรไหมมีอะไรให้เอาโหไม่มีอะไรเลยเหรอทุกคน ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด กดได้มา 2.4 นะครับทุกคน 1.79 แล้วนะครับตอนนี้เรามี 1.79 ดอลลาร์แล้วนะครับ ตึ๊ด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  นี่จะเป็นโฆษณานะครับทุกคน ตึ๊ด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 21นะครับตึ๊ด2ดอลลาร์แล้วนะครับ ตอนนี้เรามี2ดอลลาร์แล้วนะครับ กล่องมันมาครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าว กดโดนโฆษณาแล้วครับ ปุ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตอนนี้เรามี2ดอลลาร์แล้วนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ได้อะไรเลยครับเหลือ11ครั้งนะครับโอ้ย โฆษณาเยอะมากนะครับทุกคน pop-up โฆษณาเยอะมากนะครับนี่นะครับก็คือเขาเอารายได้ตรงนี้แหละมาจ่ายเรานะครับในส่วนที่เราแบบกดเผลอไปกดโดนโฆษณาต่างๆอะไรเงี้ยนะครับโอเค ได้อะไรไหม ชึบนี่ได้มา1 XP ชึบนี่นะครับ ชึบนี่นะครับตึ๊ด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  collect นะครับ ชึบ เหลือ3นะครับเหลือ3ปึ๊บนี่นะครับ ชึบ เหลืออันสุดท้ายเลยนะครับทุกคนลุ้นครับลุ้นครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วครับขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ 0.25 เลย โอ้โห2 XP นะครับโอเค ทีนี้ อ้าวยังไม่หมดเหรอ หมดแล้วนะครับตอนนี้ close นะครับทีนี้มาดูกันครับทีนี้ รายได้ที่เราแบบทำคนเดียวไม่แนะนำใครเนี่ยมาดูกันครับว่าเราสามารถทำยังไงได้บ้าง ตรงนี้ครับเห็นไหมครับทุกคน free coin every house ตรงนี้ก็คือเราจะได้รับทุกๆ5 coin นะเราจะได้รับทุกๆ5 coin เพื่อที่จะมากดเล่นตรงนี้ นะครับทุกคน ทีนี้มาดูเมนูถัดไปครับเมนูคำ ว่า friend ตรงนี้ invite friend นะครับทุกคนให้เรากดคัดลอกตรงนี้นะครับผมไปเชิญเพื่อนๆการชวนเพื่อนนะครับได้รับแค่ชั้นเดียวนะครับได้รับอะไรบ้าง 1 เราจะได้รับ 10 XP นะครับ ต่อการชวนเพื่อน1คนเราชวนเพื่อน1คนมาสมัครปุ๊บเราได้ 10 XP นะครับเมื่อเพื่อน ทำภารกิจเสร็จเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนเนี่ยได้รับ เขาเรียกอะไรนะ ได้รับรางวัลมาปุ๊บเราจะได้รับทันที 50% แต่เขาไม่ได้หักจากของเพื่อนนะ อาจจะไปทำแบบสอบถามออนไลน์ การโหลดเกมอะไรอย่างเงี้ยคือคะแนนที่ได้เนี่ยเขาจะจ่ายให้เรา 50% นะครับทีนี้ Daily Active Bonus ตรงนี้เราจะได้1นะครับในการชวนเพื่อน ทีนี้ตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นข้อความนะครับให้เรา ชวนเพื่อนผ่าน Messenger ชวนเพื่อนผ่านออนไลน์ชวนเพื่อนผ่านวิดีโออะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นข้อความให้เราเชิญชวนเท่านั้นทีนี้มาดูคำว่า coin ตรงนี้ครับเมนูที่3นะครับทุกคนอาจจะอยู่เมนูด้านล่างนะถ้าใครกดมาจากมือถือนะครับ ทุกคนครับนี่เห็นไหมครับทุกคนนี่คือ offer นะสมมุติว่าเราทำ offer ตรงนี้เนี่ยเราได้16นะครับ คนที่ชวนเราเนี่ยเขาก็จะได้8นะครับ 50% ของ16อย่างเงี้ยนะครับทีนี้มาดู offer ที่มันได้คะแนนเยอะๆได้เหรียญเยอะๆเหรียญตรงนี้เอาไว้ใช้ในการ เปิดกล่องเท่านั้นนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็น first time user ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าใครไม่เคยติดตั้งแอปนี้เลยหรือเกมนี้เลย ถ้าเราติดตั้งเนี่ยเราจะได้รับทันที 918 coin นะครับ อันนี้เช่นกันครับ ถ้าเราไม่เคยติดตั้งเราได้รับทันทีเลย 936 ตรงนี้เช่นกันครับ ใครที่ไม่เคยติดตั้งแอปนี้นะครับ first time บวก complete with 12 day อันนี้ก็คือเราต้องใช้งานให้ครบ 12 วัน เราจะได้รับ 800 coin coin ก็สามารถเอาไปหมุนสล็อต เอ้ยไม่ใช่หมุนสล็อต เอาไปเปิดกล่องนะครับ เอาไปเปิดกล่อง โอเค ขออภัย ทีนี้ <laughs> มาดูเวลตรงนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกอะไรนะแบบสอบถามที่มันเป็นของบริษัทชั้นนำนะครับ ตรงนี้ฟรีตรงนี้ฟรีตรงนี้ก็เหมือนกันครับที่ผมบอกว่าทุกๆ 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้รับ 5 coin เห็นไหมครับทุกคน ทีนี้มาดูในส่วนของโหมดนะครับ โหมดนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู ทุกคนครับ นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราขึ้นตำแหน่ง basic ตำแหน่ง basic ตำแหน่ง Simple ตำแหน่ง Raid ตำแหน่ง Epic ตำแหน่ง Lead นะครับ ตำแหน่ง Crazy เราจะทำยังไงถึงจะได้ตำแหน่งนี้นะครับทุกคน มาดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไร มาดูตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากจะได้ตำแหน่งตรงนี้คือจะต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็คือ เฮ้ย ตรงไหนวะทุกคน เล่นโฆษณาแล้ว นี่นะครับ ก็คือสมมุติว่า เดี๋ยวผมหาก่อน <laughs> หาก่อนนะเลเวลตรงนี้ครับ เลเวลตรงนี้เดี๋ยวผมกดเข้าไปเลเวลก่อน โอ้โห โฆษณาเยอะมาก เห็นไหมครับทุกคน นี่นะครับ คือเลเวลนะ ทุกคนครับ ตอนนี้เราสมัครมาเนี่ย เราอยู่เลเวล0แต่ถ้าเรากดเจอนะครับ XP ตรงนี้เรามี 13 XP แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเรามี XP 100 XP เนี่ย เราจะขึ้นตำแหน่ง basic ซึ่งตำแหน่งเบเอ้ยไม่ใช่ ผิด <laughs> แล้ว ถ้าเรามี 100 XP เราจะขึ้นตำแหน่งSimple Simple นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตำแหน่ง basic ใช่ไหมครับทุกคน เพราะว่าเรามี 0 ถึง 99 XP นะครับ Max Drop เนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นในส่วนของเหรียญ เราจะได้รับสูงสุดก็คือ 0.25 ดอลลาร์นะครับ coin ที่เราจะได้รับก็คือ 5 เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดต่อวันก็คือแค่ 5 ดอลลาร์ต่อวันนะครับนี่จะเป็นตำแหน่งเฉยๆนะครับ จะเป็นตำแหน่งเฉยๆ basic ทีนี้ถ้าเรามี XP XP ก็คือตรงนี้ครับ เนี่ยไอที่มันขึ้น 13 XP ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นเป็น100ปุ๊บ เราจะมาอยู่ในตำแหน่งของ Simple แต่ไม่ได้มีการลงทุนนะครับทุกคน แอปนี้ไม่มีการโอนเงินเข้าไปนะครับ ถ้าเรามาอยู่ตำแหน่งของ Simple เนี่ย เราจะได้รับ ถ้าสมมุติว่าเป็นเหรียญถ้าสมมติว่าเป็นเงินนะครับมันจะได้รับสูงสุด 0.5 ดอลลาร์แต่ไม่รู้ว่าต่ำสุดเท่าไหร่นะเขาไม่ได้บอกไว้แต่มันบอกว่า max ก็คือ max drop เนี่ย เราจะมีโอกาสเจอสูงสุดก็คือ 0.5 ดอลลาร์นะครับ1ชั่วโมงเรารับ 10 เหรียญเพื่อที่จะไปเปิดกล่องนะครับ Simple นะอันนี้เป็นชื่อของมัน ทีนี้ เราสามารถถอนเงินได้10 ดอลลาร์ต่อวันนะถ้าเป็นส่วนของตรงนี้ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับทุกคน ตำแหน่งตัวนี้ขึ้นแล้วขึ้นเลยทีนี้เราสะสม XP ขึ้นเป็น200 XP เราจะมีโอกาสเปิดเจอนะครับเงิน2 ดอลลาร์ ต่อกล่องนะอันนี้สูงสุดแล้วก็เราจะได้รับเหรียญเนี่ยก็คือ15เหรียญต่อชั่วโมงเรามากดเคลมนะครับทีนี้อันนี้จะเป็นชื่อของมัน นะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้เนี่ย20 ดอลลาร์ต่อวันนะครับอันนี้เป็น limit ของมันทีนี้เราสะสม XP มาตรงเนี้ย เราจะได้รับสูงสุดในการสุ่มกล่องเนี่ยก็คือ3 ดอลลาร์ เหรียญที่เราสะสมหรือเคลมได้เนี่ยก็คือ20เหรียญต่อชั่วโมงนะครับเราสามารถถอนเงินได้50ดอลลาร์ต่อวันนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้ครับ400 XP ก็เปิดกล่องเนี่ยก็คือสูงสุด4ดอลลาร์นะครับต่อชั่วโมงเราจะได้รับเหรียญเพื่อที่จะเปิดกล่องเนี่ยก็คือ25นะครับมาดูแพ็กเกจไม่ใช่แพ็กเกจดิทุกคนตำแหน่งดิ เป็นตำแหน่งนะครับเป็นตำแหน่ง Crazy นะครับเราจะมีโอกาสเปิดเจอ นะครับเรามีโอกาสเปิดเจอตัวที่มันเป็น5ดอลลาร์เนี่ยสูงสุดเลยนะ แล้วเราจะได้รับเหรียญต่อ ชั่วโมงเนี่ยก็คือ30เหรียญ นะครับ30เหรียญตัวนี้เราคิดดูว่า คิดว่ามันจะได้ไหม5ดอลลาร์เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสนะ ถอนสูงสุดต่อวันก็คือ500ดอลลาร์ต่อวันนะ เห็นไหมครับทุกคน XRP ได้มาจาก2ช่องทางถูกไหมครับทุกคนช่องทางที่1ก็คือการเปิดกล่องช่องทางที่2ได้มาจากการชวนเพื่อนชวนเพื่อน1คนคุณจะได้รับทันที10 XP นะชวนเพื่อน10คนคุณก็ได้รับแล้ว100เห็นไหมครับชวนเพื่อน100คุณก็ได้รับ 1,000 1,000 ชวนเพื่อน100คนดูที่ทุกคน 1,000 ได้เท่าไหร่ 1,000 นะครับเขาใช้ อันนี้เขาใช้แค่500เอง เขาใช้แค่500 XP ทุกคนเราชวนเพื่อน50คนเราก็ได้ สิทธิ์ในการสุ่มกล่องตรงนี้แล้วนะครับ ใครขยัน ใครเก่งคนนั้นทำคนนั้นได้นะครับซึ่งโอกาสทางการตลาดของประเทศไทยเนี่ยมันยังกว้างคุณเข้ามาตอนนี้คุณยังสามารถที่จะไปโพสต์หาเพื่อนๆโพสต์ไปเชิญเพื่อนๆง่าย นะครับ ซึ่งผมเน้นตัวที่มันเพิ่งเปิดอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันมาใหม่ๆ เนี่ยผมชอบตัวที่มันมาใหม่ๆ แล้วมีโอกาสทางการตลาด ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาเห็นผมลงคลิปปุ๊บเขารีบทำทันที เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าโอกาสทางการตลาดมันสูงนะครับ โอกาสที่คุณจะสร้างเงินแบบฟรีๆเนี่ยมันสูง แต่ถ้าคุณปล่อยให้มันเนิ่นนานอะไรต่างๆ โอกาสทางการตลาดมันก็จะแคบลงเพราะว่าคนสมัครเยอะแล้วถูกไหมอ่ะเห็นไหมครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการถอนเงิน นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ WinCash ตรงนี้ เมื่อกี้นะครับ มันจะมีในส่วนของที่เราถอนเงิน เอ้ย กด เปิดกล่องแล้วมันได้ ticket your ticket ตอนนี้ผมมี 5 นะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับทุกคน ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับลอตเตอรี่นะครับ ทุกคน ticket ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับลอตเตอรี่ ดังนั้นมันจะเหมือนกับว่าเป็นการชิงโชคทุก 7 วัน นะครับ มันจะจับรางวัลทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันจันทร์ละ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็น7 day left นะครับ รางวัลมันก็จะขึ้นเลย ถ้าใครได้รับรางวัลโชคดีมันก็จะขึ้นตรงนี้เลย โดยที่เราแบบไม่ต้องแจ้งเตือนเราก็ได้นะครับมันจะขึ้นเลย ทีนี้ how to enter นะครับ <coughs> กดตรงนี้ แล้วก็ ก็คือประมาณวันอาทิตย์เนี่ยให้เรามากดเข้าร่วม มันจะมีให้เราเข้าร่วม เราจะใช้กี่ ticket ในการเข้าร่วมแบบนี้นะครับผมประมาณนี้มาดูในส่วนของการถอนเงินบ้าง ทีนี้มาดูตรง wallet ตรงนี้ครับ มาดูตรง wallet ตรงนี้ เห็นไหมครับทุกคน ถ้าสมมติว่าคุณถอนเข้า paypal เนี่ย ขั้นต่ำในการถอนเงินเนี่ยก็คือ 20 ดอลลาร์ ถอนเงินเข้า Payeer 50 ดอลลาร์ ถอนเงินเข้า Bitcoin ก็คือ 20 ดอลลาร์ ถอนเงินเข้า Litecoin 20 ดอลลาร์ ถอนเงินเข้า Dogecoin เนี่ยก็คือ 5 ดอลลาร์ ถอนเงินเข้า Dash ก็คือ 20 ดอลลาร์ ถอนเงินเข้า Ethereum 100 ดอลลาร์ ถอนเงินเข้า Tron ก็คือ 5 ดอลลาร์ ถอนเงินเข้า T ก็คือ USDT ก็คือ 100 ดอลลาร์นะครับ อ่ะโอเค เห็นไหมครับทุกคน คือมันสามารถถอนเงินได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องชวนเพื่อนก็ได้นะ แต่การที่เราไม่ชวนเพื่อนเนี่ย มันก็ได้ รายได้มันจะอาจจะน้อยนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน ครบทุกขั้นตอนแล้ว คนลาวก็สามารถทำได้ เพราะว่าคนลาวเนี่ยสามารถสมัคร Payeer สมัคร Bitcoin สมัคร Litecoin สมัคร Dogecoin ได้ เพราะว่าสกุลเงินพวกนี้มันสามารถรองรับได้ทั่วโลก คุณจะอยู่ประเทศไหนก็ตาม คุณก็สามารถ ทำงานได้ทั่วโลกเลยนะครับทุกคนอ่ะเห็นไหมครับทุกคนง่ายมากๆนะครับ ทีนี้การชวนเพื่อนเนี่ยจะได้รับแค่ ชั้นเดียวนะครับ ดังนั้นใครทำคนนั้นได้ คุณไม่ต้องไปสนคุณไม่ต้องไปคืออะไรกลัวว่าผมจะได้รับอานิสงส์จากลูกทีมของคุณหน้านี้คือไม่ได้ นะครับ คือผมก็ ไม่ได้อะไรจากคุณเช่นกันได้แค่ 10 XP ไม่ได้เป็นเงินนะ มันได้เป็นเหรียญเป็น XP เฉยๆ1คนเนี่ย นะครับ ซึ่งถ้าผมมีคนสมัครต่อกันเนี่ย ซึ่งถ้าผมมีคนสมัครโอ้ยเอาอีกแล้วครับทุกคน <laughs> ถ้าผมมีคนสมัครต่อ 50 คนปุ๊บ นะครับ ผมก็จะเอาลิงก์ผมออกนะ แล้วก็ให้คนที่เป็นแฟนเพจของผมหรือ FC ของผมเนี่ย วางลิงก์ใต้ คอมเมนต์ได้นะครับ ดังนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีนะ ใครที่ติดตาม Upline เต้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ อะไรนะ เอาลิงก์ผมออกเลย ถ้าสมมติว่าผมครบ 500 XP นะครับทุกคน อ่ะโอเค ก็ ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบในการหารายได้เสริมผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ เกี่ยวกับ งานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุน สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดี